นี่คือเรื่องราวการเกิดขึ้นของตลาดหุ้นแห่งแรกของโลก ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด พ่อค้าชาวดัชสามารถทำกำไรได้อย่างเป็นกอบเป็นกำจากการส่งเรือไปยังเกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย เพื่อซื้อเครื่องเทศกลับมาขายในยุโรป โอกาสในการทำกำไรพวกนี้ดึงดูดเจ้าของกิจการเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นเรื่อยๆ และหลังจากนั้นไม่นานมันเลยทำให้เกิดเครือข่ายของพ่อค้าและก็กิจการนานาชาติ ในเวลาต่อมาการแสวงหาอบเชย และก็ขิงยิ่งสามารถทำกำไรได้มากยิ่งขึ้นไปอีก และกลุ่มพ่อค้าเหล่านั้นก็เริ่มคิดได้ว่าพวกเขาน่าจะสามารถเพิ่มความสามารถในการทำกำไรได้มากขึ้นไปอีก ถ้าพวกเขาสามารถรวมตัวกัน เพื่อทำการระดมทุนร่วมกันได้ ผลของการร่วมมือกันนำมาสู่การก่อตั้งบริษัทร่วมทุนแห่งแรกในปีคศ หนึ่งหกศูนย์สอง ชื่อว่าบริษัท Dutch East India หรือออกเสียงในภาษาดัชว่า
Verenigde Oostindische Compagnie.
หรือย่อเป็น วี โอ ซี นั่นเองครับ ซึ่งเป็นบริษัทแรกที่เกิดขึ้นจากการลงทุนร่วมกันของนักลงทุนหลายๆกลุ่ม เพื่อแลกกับส่วนแบ่งการเป็นเจ้าของกิจการที่อยู่ในรูปของใบรับรองเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งเท่านั้นเองครับ รัฐบาลดัชเนี่ยได้มอบอำนาจผูกขาดในการทำการค้าในทวีปเอเชีย รวมทั้งอำนาจในการจ้างกองพลทหารเพื่อทำสงครามการค้าระหว่างประเทศให้กับ วี โอ ซี นั่นยิ่งทำให้ วี โอ ซี เนี่ยสามารถทำกำไรได้เพิ่มอีกเป็นกอบเป็นกำเลยครับ หุ้นของ วี โอ ซี เลยกลายเป็นสินค้าที่มีความต้องการเป็นอย่างสูง เมื่อราคาหุ้นเพิ่มขึ้น นักลงทุนเดิมเนี่ยก็อยากที่จะถอนกำไรของตัวเองออกมา เลยขายมันให้กับนักลงทุนหน้าใหม่เพื่อแลกเป็นเงินสด และนี่ ก็คือเรื่องราวจุดกำเนิดตลาดหุ้นแห่งแรกของโลกที่มีชื่อว่า Amsterdam Bourse มันถูกสร้างขึ้นโดย วี โอ ซี เพื่อเป็นตลาดในการซื้อขายหุ้นของ วี โอ ซี เอง เป็นการอำนวยความสะดวกในการซื้อขายแลกเปลี่ยนหุ้นในตลาดรองนั่นเองครับ และนั่นยิ่งเพิ่มข้อได้เปรียบให้กับ วี โอ ซี เพราะพวกเขาสามารถสอดส่องกิจกรรมการซื้อขายที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้ เรียกได้ว่าการสร้างตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทำให้ วี โอ ซี สามารถเฝ้าดูการไหลเวียนเปลี่ยนหุ้น ได้ในบ้านของตัวเองเลย นี่คือเรื่องราวการเกิดขึ้นของตลาดหุ้นแห่งแรกในโลก ซึ่งผมหยิบยกมาเล่าจากหนังสือเล่มนี้ครับ Layered Money เขียนโดยนิกบาเทีย แปลไทยและเรียบเรียงโดยอาจารย์ตั้มพริยะสัมพันธารักษ์ออกมาในชื่อพีระมิดเงินซ้อนชั้น ผมว่าเป็นหนังสือที่เหมาะกับคนที่อยากรู้ประวัติศาสตร์ของการเงิน และโครงสร้างของการเงินในแต่ละยุค ว่ามันเริ่มยังไงและเปลี่ยนผ่านประวัติศาสตร์ยังไงมาบ้าง จนถึงในปัจจุบัน ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เล่มนี้พลาดไม่ได้เลยครับ สามารถกดสั่งซื้อผ่าน ซี เอ็ด Book โดยตรงจากตะกร้าสีเหลืองตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าใครได้อ่านแล้วชอบบทไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ